안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง LE SSERAFIM แล้วก็ NewJeans นะครับกับเรื่องราวน่ารักๆที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ต Golden Disc Award ที่ผ่านมาครั้งนี้นั่นเองกับงาน Golden Disc Award ประจำปี 2023 ที่จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 37 แล้วที่ประเทศไทยที่ผ่านมานี่เองนะครับโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้นะครับก็เกิดขึ้นมากับ 2 พี่น้องที่ร่วมค่ายบอกว่าเป็นค่ายในเครือเดียวกันนั่นเองกับ NewJeans แล้วก็ LE SSERAFIM ที่ได้เข้าร่วมงานครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้ง2วงเนี่ยก็นั่งอยู่ข้างๆกันเลยตอนที่กำลังรับชมการแสดงของศิลปินท่านอื่นที่เข้าร่วมงานครั้งนี้เนื่องจากว่าในงานเนี่ยมีศิลปินไอดอล K-pop มากมายหลากหลายวงเลยทั้งศิลปินเดี่ยวแล้วก็ศิลปินกรุ๊ปนะครับเข้ามาร่วมงานทำการแสดงแล้วก็มาลุ้นมาชิงรางวัลกันและเรื่องราวน่ารักน่ารักนี้ก็เกิดขึ้นมานะครับชาวเน็ตเนี่ยก็มาพูดกันต่อว่าทั้ง2วงนี้เนี่ยเขาน่ารักกันมากๆเลยเป็นโมเมนต์ดีๆระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องจะบอกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่าเดบิวต์มาเนี่ยอยู่ในเจเนอเรชันเดียวกันแต่ถ้าเทียบอายุแล้วเนี่ยชาวเน็ตก็บอกว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมค่ายร่วมเครือในค่ายเดียวกันนั่นเองการแสดงนะครับที่สาวๆเนี่ยกำลังดูอยู่และมีชาวเน็ตเนี่ยพูดถึงกับความน่ารักนี้ก็เป็นการแสดงของ JAY PARK นั่นเองนะครับหนุ่มฮิปฮอปสุดเซ็กซี่หนุ่มฮิปฮอปสุดเร่าร้อนที่ทำการแสดงอยู่บนเวทีและก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ JAY PARK นะครับโชว์ซิกแพคสุดเซ็กซี่ทำเอาสาวๆเนี่ยกรี๊ดกันคอแตกเลยหนุ่มๆในคอนเองเนี่ยก็กรี๊ดกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าความหล่อความเท่ของรุ่นพี่เนี่ยมันเตะตามัน touch ใจมากๆและในช่วงนี้เองนะครับสาวๆ LE SSERAFIM เนี่ยที่เป็นพี่ใหญ่อย่างซากุระเอยยุนจินเอยนะครับพอเห็นว่า JAY PARK เนี่ยโชว์ซิกแพคปุ๊บก็กรี๊ดแต่พอนึกตั้งสติขึ้นมาได้นะครับเห็นว่ามีน้องที่นั่งอยู่ด้านข้างไม่ว่าจะเป็นอึนแชน้องมักเน่ร่วมวงแล้วก็เด็กๆ NewJeans ที่นั่งอยู่เก้าอี้หรือนั่งอยู่โต๊ะข้างๆเนี่ยนึกขึ้นมาได้ปุ๊บก็รีบไปปิดตาเลยปิดตาทั้งอึนแชปิดตาทั้งเด็กๆ NewJeans นะครับใครที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ปิดตาคนนั้นไปชาวเน็ตเนี่ยก็เห็นภาพนี้นะครับในขณะที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยก็แคปมาแล้วก็เอามาลงใน Twitter นะครับบอกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักมากๆที่พี่ๆ LE SSERAFIM เนี่ยคอยปกป้องแล้วก็ดูแลน้องๆไม่ว่าจะเป็นอึนแชที่อยู่ร่วมวงเดียวกันหรือว่า NewJeans เองก็ตามบางคนก็บอกว่าเห็นแล้วถึงกับขำมากๆเลยมันน่ารักมากๆและมันก็ดูตลกด้วยวนดูไม่รู้จะกี่รอบแล้วซากุระและก็สาวๆ LE SSERAFIM ที่เป็นพี่ใหญ่ดูแลเด็กๆน้อยทุกคนดีมากๆบางคนก็บอกว่าในตอนแรกไม่คาดหวังว่าทั้งสองวงนั้นจะพูดคุยหรือว่าสนิทสนมกันมากแต่พอเห็นคลิปนี้แล้วก็รู้เลยว่าทั้งสองวงนั้นสามารถที่จะสนิทกันได้และเป็นพี่น้องร่วมค่ายที่ดูแลกันดีมากๆซึ่งในตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตแล้วก็แม่เกานะครับต่างออกมาชื่นชมความน่ารักนี้ของทั้งสองวงที่คอยดูแลกันแล้วก็ออกงานร่วมกันในครั้งนี้เนี่ยได้ใกล้ชิดได้สนิทสนมกันเพิ่มมากขึ้นด้วย2วง2เกิร์ลกรุ๊ปสุดปังนะครับทั้ง NewJeans แล้วก็ LE SSERAFIM เลยใครที่ดูคลิปแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างชื่นชอบกันไหมตลกหรือเปล่าขำกันหรือเปล่าเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยใครเห็นซิกแพคของ JAY PARK แล้วไม่กรี๊ดบ้างก็คือไม่รู้จะว่ายังไงแล้วทั้งสาวๆแล้วก็หนุ่มๆในคอนเนี่ยก็คือกรี๊ดกันใหญ่เลยนะครับเพราะว่าทั้งเท่แล้วก็ทั้ง ฮอตมากๆจริงๆแต่ว่าเด็กๆน้อยๆนะครับเด็กๆตัวเล็กๆเนี่ยพี่ๆใน LE SSERAFIM ก็คือปกป้องไว้ก่อนเดี๋ยวโตก่อนค่อยดูนะครับซิกแพคของพี่ JAY PARK ยังสามารถหาดูได้อยู่เรื่อยๆเลยเพราะพี่เขาเนี่ยยังฮอตอยู่อีกยาวๆสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันมาได้เลยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง